สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเบเบดนะครับ นี่คือเบเบด คือเบเบดรูปใหม่ นี่คือตูด ซึ่งถามว่าทำไมมันต้องเรียกตูด เพราะว่ามันคือส่วนของเบเบด ในส่วนในสีของสีในส่วน ของเบเบดเราจะมีคำว่าตูด เพราะว่า ตัวนี้มันเหมือนตูด ก็คือตัวนี้คือเหมือนหน้ามันคือส่วนเหล็ก เหมือนหน้ามันเล็กข้างล่างมันเหมือนตูด เขาก็เลยเรียกกันว่าตูด หรือง่ายๆคือเหล็กนั่นเอง แป๊บนึงนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว บอกเลยว่าโคตรอึด อีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ ผมมีสามตัว แล้วผมต้องมีสายเบเบด สามอัน แต่ผมมีแค่สี่ แต่สองตัวเนี้ย ผมเพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วเนี่ยผมซื้อ ตัวเก่าแล้ว ในรอยประเทศไทยไว้ วันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าปกติไม่มีอะไรทำ ก็ผมเล่นให้ดู จะมี อี พี สองมารีวิว อี พี สอง อีกเดือนชิสนา